ภาพที่เห็นอยู่นี้คือ ท้าวมหาราชทั้งสี่ องค์ซ้ายมือของเราคือท้าวทัตตรส องค์ที่สองคือท้าววิรุฬหก องค์ที่สามคือท้าววิรูปักษ์ องค์ที่สี่คือท้าวเวสสุวรรณอยู่ในวิหารท้าวมหาราชทั้งสี่ของวัดท่าสุงอุทัยธานี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ จุดที่น่าสังเกต ว่าความแตกต่างของสี่องค์ก็คือว่า ท้าวเวสสุวรรณน่ะถือพลองหรือตระบอง เนี่ยพลอง หรือกระบอง ส่วนท้าววิรูปักษ์ถือ คล้ายๆกับกริชหรือดาบกริชน่าจะเป็นกริช มีแหลมปลายแหลมๆไม่ใช่ดาบน่าจะเป็นกระบี่แต่น่าจะเป็นกริชอย่างนี้ลักษณะกริช แต่ก็ไม่เชิงน่าจะเป็นกระบี่องค์ที่สามเนี่ยถือไม้ พลอง เนี่ยเหมือนกระทาในไม้พลองของท้าววิรุฬหก เนี่ย ท้าววิรุฬหก แล้วก็องค์สุดท้ายท้าวตารสถือจักร เครื่องหมายกองทัพบกเนี่ยจักร ท้าวทัตตรสอยู่ที่ วิหาร อยู่ที่ศาลา ท้าวมหาราชทั้งสี่ วัดท่าสุงใครไปใครมาก็อย่าลืมเข้ามาตรงนี้มาดู ผู้มีหน้าที่รักษาทิศทั้งสี่ในทั้งสี่องค์นั้น องค์ที่มีฤทธิ์มากที่สุด ก็คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ หากมีเวลามานานๆก็อย่าพลาด